สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Kids Son นะครับ ก็วันนี้จะพามาเช็คดูว่ากิเลนผยองนั้นโกยเงินไปแล้วกี่ดอลลาร์สหรัฐหลังจากที่ เอส ซี จี เมืองทองนั้นที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในศึก เอ เอฟ ซี Champions League ในรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งล่าสุดก็ได้มีการเปิดเผยเงินโบนัสในแต่ละรอบออกมาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งกิเลนผยองนั้นเพิ่งก็เอาชนะอุลซานฮุนไดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยกันในศึก เอ เอฟ ซี Champions League สองพันสิบเจ็ด รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สี่ เมื่อวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมานี้เองนะครับ ซึ่งก็ส่งผลให้หลังจ่าฝูงของกลุ่ม E มีอยู่ แปด คะแนนด้วยกัน และหากเก็บเพิ่มอีก สอง คะแนนจาก สอง นัดที่เหลือก็จะสามารถผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ แต่อย่างไรก็ตามทางสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย หรือว่า เอ เอฟ ซี ก็ได้มีการเปิดเผยว่าเหล่ากิเลนผยองนั้นโกยเงินจากการแข่งขันที่ผ่านมาไปแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่จุดสอง ล้านบาทด้วยกัน ด้วยผลงานชนะ สอง เสมอ สอง ยังไม่แพ้ใครในการแข่งขันดังกล่าว โดยหากว่าชนะในอีก สอง เกมรอบคัดเลือกก็จะได้รับเงินประมาณ หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐก็ราวประมาณ สามจุดห้า ล้านบาท หรือหากสามารถคว้าแชมป์รายการนี้ได้ก็จะมีเงินสะสมรวมเกือบ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวครับสำหรับสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย หรือว่า เอ เอฟ ซี ก็ได้กำหนดเงินรางวัลไว้ดังนี้นะครับ ก็คือรอบแบ่งกลุ่มชนะ ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐก็ราวประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท แต่ถ้าเสมอก็ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐก็ราวประมาณ สามจุดห้า แสนบาท ส่วนถ้าแพ้ก็จะไม่ได้รับเงินโบนัสเลย ส่วนในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนั้นก็จะได้ประมาณ แปดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐด้วยกัน ก็จะราวประมาณ สองจุดแปด ล้านบาทส่วนรอบ แปด ทีมสุดท้ายก็จะได้ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐก็ราวประมาณ สี่จุดสอง ล้านบาท ส่วนในรอบรองชนะเลิศก็จะได้ประมาณ สองแสน ดอลลาร์สหรัฐก็ราวประมาณ เจ็ด ล้านบาทด้วยกัน ส่วนรองแชมป์ก็จะได้เงินประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐก็ประมาณ ห้าสิบสองจุดห้า ล้านบาท แต่ถ้าโชคดีแล้วก็ฝีมือถึงนั้นชนะเลิศก็จะได้ประมาณ สาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คงประมาณ หนึ่งร้อยห้า ล้านบาทเลยทีเดียวก็ต้องขอขอบคุณเนื้อหาดีๆจาก สปอร์ตเอ็มไทย ดอท คอม นะครับ แล้วสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ